กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงสายเลย เที่ยงเลยแหละของวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบเบื้องต้นของช่อง 3 อ้อมน้อย ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์จะภาค2ช่องก็คือช่อง3แล้วก็ช่อง36วันอาทิตย์ภาค3ช่องรวดนะครับ ฟังง่าย ลายเสียงของเราราคาไหลลื่นดี ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านสะดุดเสียอารมณ์เสีย feel ในการฟังแน่นอนครับง่ายก็คือง่ายนะครับนะ ส่วนลายพิมพ์จังแนบ200 บาทเกินคุ้ม ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศทีมนี้เล่นแล้วนะสายนั้นเล่นไม่หยุดนะ ชุดนี้น่ากลัวนะ เข้าตอนนี้นะแต่งตัวตอนนี้นะถ้าชอบลายพิมพ์แบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมพี่น้องผมรู้ดีครับยิ่งวันเสาร์เนี่ยช่อง3ช่อง36เนี่ย มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่มีเจ้าพ่อมีขาใหญ่ต่างๆนะครับตัวบนมันก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะ มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมเถอะเพื่อจะชิงความได้เปรียบครับ คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนนะครับไม่มีเอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์แน่นอนสไตล์ขวัญซ้อมตามชัดเจนอยู่แล้วครับหากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300 บาท กลุ่มลายพิมพ์200ตังนับแน่นอนที่นี่บรรยากาศมันสำคัญกว่าอาวุธนะครับตัวบนก็พร้อมเสิร์ฟเอาตัวรอดให้ได้นะครับถ้าคิดว่าเอาตัวไม่รอดมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผม คู่ที่1ครับผมเห็นโปรแกรมนี้ ผมก็จะลงให้ก่อนนะครับนะหากว่ามันเปลี่ยนแทนถอนยังไง เช้าวันช่างแข็งโป๊กจัดการกันใหม่ครับผมว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาช่องนี้ คู่ที่1ครับ ไอ้พลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซค์121 ปอนด์จะพบกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวง พลังทรัพย์ตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดแรงไปดุดันขยันทรงแข็งแรงดีนะครับตัวเนี้ย ฉีกก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำได้ดีกล้าแลกกล้าสวนครับเปิดหน้าเปิดตาใส่เลยไม่ป้องกันตัวนะครับกระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊กแหละ จำนวนไฟนี่ก็ไม่ห่างกันหรอกคู่เนี้ย แต่ว่ามันอัดแต่เบอร์ดีๆมาตลอดช่วงหลังๆเนี่ยไอ้พลังทรัพย์เนี่ยประกบใส่แต่เบอร์ดีๆเลยนะครับ หมัดศอกมีครบ <coughs> กราบขออภัยนะครับ แต่ว่าแบบน็อกเขาได้แพ้น็อกก็เป็นอยู่นะครับไอ้พลังทรัพย์เนี่ยมันไม่ป้องกันตัว วันนี้เล็กกว่าเยอะนะครับนะสั้นกว่าแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆตัวคนเท่ากันแหละแต่ตัวมันสั้นกว่าเล็กกว่า บรรยากาศดีแน่นอนครับมวยทีมเซียนหน้าเสือแข็งโป๊ก ตื้อดีบู๊ดีดุดันดีติดไม่ป้องกันตัวครับนะในก็ป้อมรัดมัดตี เด้งตัวแรงสับแรงทะลึกกอดรัดมัดเฟือตีครับ สองไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ไว้สวยแหละก่อนหน้านั้นมันแพ้น็อกไว้นะครับนะ หัวใจดีครับนะแต่ว่าธาตุมวยอ่ะมันไม่ค่อยนิ่ง หัวใจกับธาตุมวยมันแยกกันออกไปครับคุ้นชินเวทีนี้กว่าแหละมันต่อยที่นี่บ่อย ไปดูไอ้ณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงครับไอ้นี่ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยนะครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งถีบก็จุกจิกกวนดีนี่ครับนะ สูงลอยกว่าเยอะวันนี้ไอ้ณรงค์ฤทธิ์ตัวเนี้ย แต่ว่าปล่อยๆเท่ากันแหละตัวคนมันสูงกว่ายาวกว่า กล้าแลกกล้าสวนครับต้นอันตรายเลย วันนี้ สายทั้งแถบครับหมัดศอกไว้ใจได้เลยหมัดมันนี่ออกหมัดเป็นชุดออกเป็นนะครับต่อยเป็นแต่ว่าโครงเครงนิดนึง หัวใจใช้ได้ครับนะมันก็เป็นมวยแพ้นอกยากอยู่ ติดตรงไหนครับมันไม่ค่อยขยันต้นอันตรายแต่ว่าปลายก็มียุบ เคยมาที่นี่แล้วล่าสุดนี่แหละ โชว์ไว้สวยวันนั้นต้นตุนไว้เยอะต่อยคู่ชก ง่วงงากง่วงงากโครงเคงวูบวาบเลย เอ็นไปโอนมาน่ะตุนไว้ต้นเยอะแต่ว่าปลายก็เริ่มมียุบนะวันนั้นน่ะแสดงว่าต้นร้ายปลายเหี่ยวแน่ไอ้ตัวเนี้ย ในก็ปั้มรัดมัดตีเด้งตัวแรงสแปลงทะลึกแทงลูกขาป้องกันตัวคู่นี้มันก็ต้นกับปลายแหละครับนะลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่อยู่ หน้าเสือก็อยู่ที่ไอ้พลังทรัพย์แหละแต่ว่าหมัดคมๆมันอยู่ที่ไอ้ณรงค์ฤทธิ์ เบื้องต้นชอบณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงครับเบื้องต้นชอบตัวนี้ ชอบความยาวความใหญ่อาวุธมันคมต้นลุ้นก่อนแหละนะครับ หน้าเสือก็จะดันไปก็ต้องมันยุบท้ายๆอีกนู่นแหละ คู่ที่2ไอ้แก่นเพชรสิงห์มณีชัยมราชภัฏสุรินทร์ครับ141 140ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้เจ้า ยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีหรือว่าซุปเปอร์บอลเทนนิ่งครับ140กับ141นะ แก่นเพชรตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีฟิวครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักล้มจะถึงฉีกว่าจุกจิกคนเจนี่ครับเตะไซหน้าทำดีเกาเกากระดูกแข็งป๊อกเลย จำนวนไฟก็ไม่ต่างกันมากหรอกแต่ว่าอายุมันดี ก็รุ่นน้ากับหลานครับอายุคนคู่นี้ ฝีมือมวยสมองมวยดีครับนะลูกเก๋านี่มีครบเลยไอ้แก่นเพชรเนี่ย ติดประเภทว่า สู้จริงก็โคตรร้ายนะครับไม่สู้บางทีมันก็ ไม่ค่อยเอาอะก็มีอยู่แบบเนี้ย ก็คือน็อกได้นอนเป็นนะครับนะแต่อาวุธมันนี้ดูว่าคมดีนะครับนะ มาที่นี่ไว้หนึ่งครั้งเนี่ยชนะไว้แต่ว่ากลับไปพลังใหม่ตอนเย็นแพ้อีกนะครับ ในก็ป้อมรัดปตีนึกแรงสับแรงทางลึกแทงลูกขาป้องกันตัวดีกว่าก็คือต่อยประจำประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอกว่าครับนะวันนี้ ถ้ามันตั้งใจมาสู้นี่ความเก๋า มันมีให้เห็นนะครับนะ ถ้าตั้งใจมาดีๆเนี่ยตีนซ้ายหน้าเตะได้ถี่ได้บ่อยมากนะไอ้ตัวเนี้ย ก็เข้าถึงตัวมันยากอยู่นะ ไปดูไอ้ยอดซุปเปอร์ครับมวยขวาเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วสมัยรวดเร็วว่องไวสมองบอดีมีเหลี่ยมหักผมจะทิ้งนะครับฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าก็ทำได้ดีสูงลอยกว่านิดนึง ไปก็ใหญ่กว่าหน่อย กระดูกใช้ได้ครับแต่ว่ามัน เป็นหลานกับน้านะครับอายุแค่ 14-15 ปีเองนะไอ้ยอดซุปเปอร์เนี่ยแต่ว่าตัวคนมันโตเกินวัยโตเกินเด็กรุ่นเดียวกัน แบบน็อกเขาได้ก็แพ้น็อกเป็นครับนะ หายไปนานมากก่อนจะหายไปมันต่อย113ถึง115ปอนด์ ล่าสุดโผล่พรวดมา140ปอนด์เลยเวทีนี้แหละอัดน็อกคู่ชกล่าสุดเนี่ย อาวุธดีทรงสวยครับนะถือว่ากล้าแลกกล้าสวนแหละ ในก็ป้อมรัดปตีนึกแรงสิบแรงทะลึก แทงแล้วขาป้องกันตัววันนี้เจอรุ่นน้าครับถ้าหลานไม่กลัวน้าก็สนุกแหละแต่ว่าเพิ่งกลับมาไฟเดียวที่น็อกล่าสุดเนี่ยมันก็ยังวัดอะไรไม่ได้มากนะครับนะสภาพร่างกาย คู่นี้เนี่ยในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับนะ ผมยังชอบ เบื้องต้นชอบไอ้แก่นเพชร สิงห์มณีชัยอยู่นะครับชอบแก่นเพชรนะครับเบื้องต้นนะ ลุ้นนับน็อกได้อีกทั้งคู่แหละครับนะชอบความเก๋าชอบสมองมวย ถ้าสู้นี้ร้ายแน่นอนนะครับ ไปคู่เอกของรายการครับอย่างที่บอกผมเห็นโปรแกรมนี้ ผมก็ลงให้ก่อนถ้ามันเปลี่ยนแทนถอนยังไงเช้าแข็งโป๊กจัดการให้ใหม่ คู่ที่3คู่เอกครับไอ้กรุงไทยทีเด็ด99 124 ปอนด์จะพบกับเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งไอ้น็อตใหม่ศิษย์กำนันเหน่งนั่นแหละ กรุงไทยตัวนี้ขวานะครับนะไม่ใช่ชื่อธนาคารนะมันชื่อนักมวยไอ้เนี่ย แต่ขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับ ฝีมือครบเครื่องแหละครับนะ มันก็มีทุกเรื่องแหละแบบไฟเตอร์เลยแหละไอ้กรุงไทยเนี่ยรวดเร็วไวดุดันขยันดีครับแลกลุยอุตลุดแน่นอนครับทรงแข็งแรงครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกสุดโหดอำมหิตมีครบ ต้นอันตรายอ่ะ แต่ว่าวันนี้เล็กสั้นกว่าเยอะนะครับนะ หายไปนานด้วยกลับมา2ไฟแล้วแหละกดน็อก2ไฟรวดเลย เอาตรงๆครับตัวความหวังของเฮียตีเลย กลับมาภาคนี้ถือว่าฮอตฮิตมากเลยนะครับนะแต่ว่าเดิมๆมันก็น็อกได้แพ้น็อกเป็นแต่โดยรวมหัวใจมันดีกว่านะครับธาตุมวยทรหดกว่านะ ไอ้กรุงไทยเนี่ยกระดูกนี่เก๋ากึกแข็งโป๊กเลยนะ ผ่านมาหมดเบอร์ใหญ่ๆตัวดีๆดังๆในกรุงไทยต่อยมาหมดแล้วนะครับนะ นายนี้ปั้มรัดมัดตีเด้งตัวแรงเสียบแรงทางลึกกอดรัดมัดเฟือตีครับแต่ว่าแปลกทีมนี้ทีมเฮียตีมาเวทีนี้ ช่อง3อ้อมน้อยโดนล้อมซะอย่างเดียวเลยอย่างสัปดาห์ก่อนคู่เอก ไอ้เหนือเพชรมาแทนด้วย ผมดูมันไม่แพ้นะครับนะ แล้วเจ้าพ่อก็ค้ำราคาเขาไล่ต่อไปชูสวนราคาเขาอีกไปชูให้ไอ้อะไรไอ้รถสลอยไอ้รถอีแท็กนะตัวใหญ่เท่าบ้านเท่าเมือง ถอยหนีเขาเนี่ยนะมวยเข่าโห ป่านนั้นเขายังสู้อยู่ เฮียตีก็ออกมาหัวเสียเลยนะครับนะ ไอ้ตัวชูมือรีบลงเลยเวทีเลย เจ้าพ่อชี้หน้าเอาหำหดเง่าเง่า มันก็น่าเกลียดอยู่พอมวยเฮียตีมาไม่สู้ก็หาว่าเขาทำมวยไม่สู้ทำมวยขี้ร้ายนี่นั่นพอมวยเขาสู้มวยเขาชนะเมื่อก็ไปชูตรงข้ามเขาอีก มันก็หัวเสียอยู่ที่คนแบบนั้น ไปดูไอ้เพชรเจ้าพระยาบ้างครับ ไอ้นี่ก็มวยขวา ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองมณีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งครับฉีบได้จุกจิกกวนใจดีครับแต่สายหน้าทำไม่ดีกระดูกดีแหละ ช่วงหลังๆเนี่ยใส่เบอร์ดีๆมาหมดเลยแต่ว่าหัวใจมันไม่ได้ดีตามไอ้เพชรเจ้าพระยาเนี่ยหรือบักน็อตใหม่เนี่ย ประเภททำเขาได้โดนไม่ได้ครับหัวใจมีคำถามเต็มๆนะครับตัวนี้ธาตุมวยบางเฉียบเลย น็อกเขายากเย็นอยู่ แพ้น็อกได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำไปเอาให้เห็นภาพไอ้นี่น็อกเขาได้3ครั้งแพ้น็อกได้7ครั้งเลยนะเพชรเจ้าพระยาเนี่ย สูงยาวใหญ่กว่าครับชัดเจนนะ เรื่องสูงเรื่องใหญ่แต่ว่าหัวใจมันไม่ได้ใหญ่ตาม เรื่องหน้าเสือได้แข็งป๊อกความน่าเชื่อถือของข้อค่าย ก็ดูดีกว่าของเฮียตีถ้าจะเอาเรื่องนี้เอาพูดกันวิจารณ์ตรงๆความน่าเชื่อถือข้อค่ายดูดีกว่าของเฮียตีแหละเพราะว่าเฮียตีชอบมาพูดแปลกๆแต่ว่าตัวนักมวยมันไม่ได้ดีตามขนาดนั้น มันไม่น่าไว้วางใจเลยหัวใจมวยมันธาตุมวยมันนี่แหละไม่รู้มันจะทิ้งตัวตอนไหนถ้าโดนเนี่ย เรื่องอาวุธมวยฝีมือมวยสมองมวยนี่เหลือกินเพชรเจ้าพระยาตัวเนี้ยติดหัวใจกับธาตุมวยครับลองไอ้กรุงไทยเดินขู่ๆเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าไอ้เพชรเจ้าพระยานี่ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าเลยนะแต่ว่าไอ้กรุงไทยจะทำแบบนั้นไหม แล้วจะถึงตัวไหมเพราะว่ามันสั้นกว่าหน่อย ติดตรงนี้ครับ อาวุธดีหมดแหละ ติด ข้อค่าย ความเชื่อถือก็ดูดีแต่ว่าติดว่าตัวนักมวยหัวใจกับธาตุมวยมันใช้ไม่ได้ คู่นี้เนี่ยลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่ครับนะเบื้องต้นผมยังชอบกรุงไทยทีเด็ด99อยู่ไม่ใช่ชอบเพราะว่าเงินมันเยอะนะธนาคาร ชื่อนักมวยครับชอบไอ้กรุงไทยทีเด็ด99วันนี้ มาแปลกผมชอบทีมเฮียตีเลยนะครับนะ เมื่อก่อนผมก็ชอบผมชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับผมเอ่ยชื่อเฮียตีบ่อยไม่ใช่เฮียจะมา น้อยอกน้อยใจขวัญสองตานะครับผมชื่นชอบเฮียส่วนบุคคลเหมือนกันมันมีมุมให้ผมชอบคนเรามันก็มีทั้งดีทั้งร้ายครับนะถ้าไปมองแต่มุมร้ายกันมันก็ร้ายทั้งชาติแหละถ้ามองแต่มุมดีกันก็ยอด่ากันดมอยู่นั่นมันก็มีบ้างครับนะผมก็คนเหมือนกันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนกันชัดเจนอยู่แล้วครับผมชอบไอ้กรุงไทยทีเด็ด99ครับเบื้องต้น ชอบลูกหนักต้นต้นอันตราย ตัวความหวังของเฮียตีเลยกลับมาภาคนี้ใช้ไรมากนะครับนะหัวใจนี่แหละเล็กก็ตามเถอะหัวใจมันดูข่มเลย เตะขาต่อยท้องต่อยหน้าเตะขาต่อยท้องต่อยหน้า เดี๋ยวอยู่ยากมวย หน้าเสือก็เอาไม่อยู่ครับหน้าเสือก็เอาไม่อยู่เพราะหัวใจเด็กกับธาตุมวยเด็กมันไม่ดี หน้าเสือไม่ได้ เอาไปลองคางไปลองขาแทนมันนี่ คู่ที่สี่ครับ ไอ้ชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยหรือว่าไอ้ก้องพยัคฆ์ศิษย์หมอลำบุญ101 ปอนด์เฉพาะไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้ ชาติก้องไก่ตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยนะฝีมือครบเครื่องครับ แต่ว่าเข่าก็ได้นะครับมันรวดเร็วว่องไวแล้วครบเครื่องดี สมองมวยดีวิลเลียมหักล้มในถึงขีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะไซหน้าได้ดีมากๆไอเด็กคนนี้ดีดแข้งไซหน้าได้ถี่มาก กระดูกดีเกินเด็กทั้งคู่แหละครับนะ ทรงมวยนี่แข็งแรงดีครับอาวุธมวยก็สวยงามปานผู้ใหญ่เลยนะไอชาติก้องไก่เนี่ย ฟอร์มก็ดีครับ3ไฟหลังชนะรวดเลย หัวใจมั่นคงอีกต่างหากนะครับนะถ้าทรหดดีแพ้นอกยากอยู่นะแม้ว่าจะเคยแพ้นอกแต่ว่าก็ยากอยู่ ในก็ปั้มรัดมัดตีลึกแรงเสียบแรงทางลึกล็อกรัดมัดตีขวางหน้าป้ายหน้ามีครบ ข้อแขนแข็งแรงอีกต่างหากไอเด็กคนนี้ติดตรงไหนครับติดว่ามันเล็กกว่ามันสั้นกว่า แข็งแรงดีครับนะขยันดีอีกต่างหาก แล้วที่สำคัญ การป้องกันตัวการเอาตัวรอดไอชาติก้องไก่นี่ทำเป็นเหมือนผู้ใหญ่เลยนะครับ ไปดูไอ้ไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้ไอ้นี่ซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้ถอยให้รู้จัก เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดี ฝีมือครบเครื่องนะครับนะ รวดเร็วไวละสูงยาวโย่งกว่าแต่ว่ามันจะสูงบางๆโปร่งๆหน่อยไอ้ไก่ฟ้าตัวเนี้ยฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงสวยงามเตะแล้วพับเตะแล้วคานะอาวุธเกินตัวเหมือนกันเราดูเกินเด็กทั้งคู่แหละครับนะ ทรงมวยสวยไปหมดไอ้ไก่ฟ้าเนี่ยติดไม่ขยันแล้วก็ถอยเยอะ ดูว่าเซียนมันจะดันมวยถอยปูเลงปูเลงไหมวันเนี้ย คำว่าเซียนมันก็เล่นทุกมุมเนี่ยจริงๆเวทีนี้เขาจะไม่ชอบมวยถอยมวยหนีนะแล้วเวทีมันแคบมันหนีไม่ออก แต่ว่าผมมองว่าธาตุมวยนี้ดูเป็นรองนะครับไอ้ไก่ฟ้าวันนี้เพราะว่าโดนหนักๆมีโครงเคลงวูบวาบได้ครับนะ ครบเครื่องอ่ะกระดูกดี ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัว แทงสักชึกแล้วก็ยกขวางไว้มันสูงมันยาว วงนอกก็เตะซ้ายโครมแล้วก็ขวางคาไว้ติดไม่ค่อยขยันครับนะแล้วที่สำคัญแพ้แล้วมันยอมโครงเคลงโครงเคลงนิดนึงเรื่องรูปร่างสรีระเนี่ยมันดูดีกว่าเด็กๆแหละมันสูงลอย แต่ว่ามันอ่อนแอนอ่อนแอนครับนะแล้วก็ ไม่ค่อยขยันแล้วก็ติดทรงถอยเยอะ คู่นี้เนี่ยในเมื่อทรงเป็นแบบนี้ครับนะเบื้องต้นชอบไอ้ชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยนะครับเบื้องต้นชอบไอ้ชาติก้องไกล ชอบลูกขยันลูกแข็งแรงความตั้งใจลูกสู้ลูกทนของมันนะครับ ต้องดูวันช่างในคู่นี้มันเล็กกว่ากันเยอะไหมนะครับ ครบถ้วนครับวันนี้ชอบตามนี้ เดี๋ยวเช้าหลังช่างเราค่อยมาจัดการกันใหม่ถ้ามันเปลี่ยนแทนถอนนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ